หลังจากที่เรา คั่วเสร็จแล้วครับเสาะเกล็ดเราก็หั่นเป็นตอนเป็นตอนนะครับไว้ เราสิมานึ่งกินครับมื้อนี้ครับ อันนี้ก็เป็น พวกไส้พวกเครื่องในมันครับผมเอาบ่ทิ่มครับใส่ได้อยู่ นี่ครับ ตอนนี้เราก็สิฮอด ขั้นตอนการจัดเรียงลง หม้อนึ่งแล้วครับหรือว่าซึ้งนะครับ นี่ครับปลาเราก็หั่นเป็นสองท่อนครับแล้วก็แล้วแต่ว่าสิมี เมี่ยงผักเมี่ยงมาใส่เนาะครับเนาะ ผมก็ ตอนนี้ก็มีแค่เนี่ยครับผัก อันนี้ครับ ฮากผักชีครับใส่ให้หอม ใส่ไปเลย ตะไคร้ครับ ดับคาว ผักนี่ก็ หลายโคตรเนาะปลากระโตกไง โอ้ ผมก็ คือสิใส่บ่เบิดหรอกเนาะครับเนาะผักนี่ ปลาตัวใหญ่หม้อมันน้อย นี่ก็ ตัวละโลครับนี่ ส่วนอันนี้ครับนี่ครับ เป็นไส้กับ ตับแล้วก็เครื่องในมันครับ แซ่บด้วยครับเนี่ย เอากระซี่ไส้ลงไปนำครับ ใส่ไปเลย อันนี้ห้องครับเป็นจานกระเบื้องเป็น เซรามิกครับ อันใส่เป็น จานพลาสติกมันเปื่อยและอันตรายครับ เดี๋ยวเราก็สิไปขึ้นหม้อนึ่งกันเลยครับวันนี้ครับ ใส่น้ำลงไปก็จับ ประมาณครึ่งหม้อก็ได้ครับ ก็ยกของเราขึ้นมาเลย ครับ ก็ติดไฟ แล้วเราก็ปิดฝาครับผม ถือเป็นอันเรียบร้อยครับ รอให้มันสุกบาดนี่ ครับ ต่อไปเราก็สิมา เป็นในส่วนของ น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเราก็สิ เป็นแบบ ซีฟู้ดประมาณนี้ครับผม ใส่นี่เลย พริก กับ กระเทียม ตำครับ ต่อไป น้ำปลาเลย ชูรสจักหน่อยครับ <coughs> ใส่ น้ำตาล นิดนึงครับ ต่อไปก็ ใส่เลยหอมต้นหอมผักชี มะนาว บีบใส่เลย เปรี้ยวๆ มันต้องเปรี้ยวมันต้องเปรี้ยว มันบ่มีมันพริกขี้หนูมันมีพริกแดงมัน <coughs> ขาดสีสันจักหน่อย ชิมดูกัน ได้อยู่ครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับส่วนน้ำจิ้มของเรา ต่อไปก็รอให้ปลาสุกครับ โอ้ อีกสักแป๊บก็คือสิสุกแล้วล่ะ สุกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เรียบร้อย มีน้ำออเจาะ น้ำนัวด้วย โอ้ เดี๋ยวรอจัดใส่จาน ครับ นี่ก็คือหน้าตาของนึ่งปลากระพงเราครับผม เสร็จเรียบร้อย ตักมาครึ่งเดียวครับ มันตัวใหญ่ กินบ่เบิด กับน้ำจิ้มเรา มาครับ มากินนำกันครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ยุคโควิดเฮานี่ยากลำบากขนาดครับ ขอบคุณครับ